ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มาแล้วมาแล้วอีหล่าไข้แน่แล้วนะคะ
พี่น้องเออมีตาย
หน้าตาสดใสแล้ว
นี่แหละครับขนาดร่างกายร่างกายแบบว่ายังบ่เต็มร้อยแต่ว่าคือโชคดีไม่มีไข้
เต้ย
ไม่มีโควิดนะครับตอนนี้เหลือเหลือแค่เสียง
บ่มีโควิด
เหลือแค่เสียงไม่ได้สมบูรณ์แต่ว่าร่างกายนี่โอเคแล้วนะครับหมอบอกว่าให้พักเสียงจักสองมื้อก็เลยอ่ะโอเคครับ
ร่างกายจะได้เต็มร้อย
เครื่องนั่งก็อยากมาพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี พอพอ
เพื่อเพื่ออีกร้อยกว่างานของเขาตั้งหน้าเพื่อจะได้สมบูรณ์
แมนครับแมนครับ
ครับปีหนึงก็อีกไข่เท่าเดียวเท่านี้ละ
ถอยสองวันเพื่อกระโดดให้ไกล นี
นี่่
อ่าครับเป็นการพักผ่อนร่างกายเซฟร่างกายนะเพิ่นลองเพลงมาแล้วก็ไปพักผ่อนต่อแล้วก็เศร้าก็สิไปดูศิลา
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นไข้นะครับไม่ได้เป็นโควิดนะครับงานดีขึ้นแล้วนะครับแค่เสียงแค่เสียงนะครับเหลือแค่เสียง
ต่อมทอนซิลอักเสบ
ไข้หวัดใหญ่ไม่มี
แมน
ซื่อๆ
นะครับโควิดไม่มี
ถือว่าก็ดีลุยมั่งใจมือขึ้นบ้านใหม่แหละเนาะ
ครับ
เข้าแรงเข้าแรงไปวันนี้พ่อกันไปแล้วเพื่อไปไปพ่อกันเลย คุณไม่ยี่เซล่ะเอ้าผู้ใดถือนี่ขึ้นไปน้องเอง
เราว่าเองครับ อ๋อ
มันพ่อประกาศ
อันนี้คือฉลาก
ใช่อุ้งอิงจะไปจับฉลาก
อืมอีหล่าจะไปจับฉลากมอบโชคให้
โชคดีจะอยู่ในนี้ ครับมีรางวัลอย่างไรผู้พี่น้องครับคอยเบิ้ง
ทุกๆท่าน
แล้ว
หน้าเวที
เย้แม่มาแล้วเอาคือว่าใจแลนมานะ
หลายคนคิดฮอดหลายคนคิดถึงอุ๋งอิงเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยแม่พี่มาจากฮ่องกงเลยนะพี่แม่ฮักพี่นะนี่จ้างเพื่อองค์หญิงเลยนะแม่เข้าใจอยู่วันนี้หลาว่าสำบาย
เจ้าภาพ
แม่เข้าใจอยู่
แมนใจอย่างหนึ่งว่าตายแล้ว
แม่เจ้าภาพก็น่ารักมากเลยนะคะ
หนึ่ง
ยังไม่เห็นว่าแม่แม่ไปวัด
ป๊าดแม่เจ้าภาพน่ารัก
ครับแค่กงแม่เราไปถาม
อีหลี
ความตั้งใจที่จ้างสาวน้อยก็คือ
เอาพี่เอาขนมให้บอลหลายๆ
อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งม
เขาหลับ
มา
า ขึ้นอยู่จ้าแม่
ขึ้นไปเฮ็ดกิจกรรมจับรางวัลรางวัล
ก็ดีแหละแม่ขึ้นไปน้ำเนี่ย
นะครับแล้วก็พบปะครับ
ขึ้นนำกัน เอ้า
เอาแม่ขึ้นไป
แม่ถ่ายรูปกับน้ำนองไปมามาถ่ายหายเขาหน่อยซ้ำว่างหน่อยเร็วๆอ่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะแม่
แม่ยิ้มแน่แม่ยิ้มแน่โอเคสวย
แม่เจ้าภาพนะครับ
นี่แม่ขายบัตรฝากประตูโค้งประตูโค้งวัดรายได้ทั้งหมดเข้าประตูโค้งหมดเลยประตูโค้ง
ก็คือว่าแม่เนี่ยจ้างหมอลำจ้างจ้างเลยไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น
จ้างสาวน้อย ไม่ได้เก็บ
ไม่ว่าขายบัตรได้เท่าไหร่ก็คือ
ให้ทางวัด
แมน
เข้าวัดหมดเลย
จักสีได้กำไรหรือบ่ได้คันบ่ได้พี่แม่กระจกตื้มเบิดค่าประตูโค้งสี่แสนสอง
ให้ทางวัด
ข้างข้างแปดที่สามเพิ่น
อ๋อคุณแม่ให้รางวัล
<chuckles>
ให้รางวัลพอ
ลูกสาว ครับ
ข้างแปดที่สามเพิ่น ปกติค่ะออนไลน์แม่หน่อย
จ้ะ
ครับ
หรือว่า
โอนของพลังเงียบอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะแม่
ได้เห็นหน้าลูกก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
ดีใจดีใจ
ครับ
ขนคิงลุก
อยากเพิ่นมาโดนละล่ะ
ครับ
อยากเล่ามาโดนละล่ะ
เอาอยู่ดีไม่แห้งด้วยแม่เฮงเฮงปังปังๆ ครับ
คนไหลเข้ามาเรื่อยๆ
นี่พอบอกแล้วว่าคนลังมาเรื่อย
แม่ชื่อหยังจ๊ะ
ดอกบ้าบ่ใหญ่
ๆแม่จิราพร
ลาพร จีดาพร
แม่จิราพรฮ่องกง
ปกติแม่จะโอน
โอนของพลังเงียบแล้วบ่ออยออกคือ
ในเฟซ
พลังเงียบ
พ่อคณิตกะโอนมาให้พ่อสามพันอยู่แต่ว่าพ่อบ่มีเงินให้เดี๋ยวจะค่อยเอาค่อยเฮ็ดมาไร
เขาสามหมอง โอนแล้วก็โอนเลยบ่ได้อันนี้ ก็ให้ไอ้อีหลาจับไปจับไปเลย ไอ้บอสเพิ่นก็อยู่ข้างๆแม่นบ่
แม่ครับ
แม่นจ้ะ
ผู้หญิงกับพ่อโจอยู่ถึง
อยู่ข้างๆกันให้ให้เพิ่นจับแล้วก็ประกาศ ประกาศเลยผู้ใดจับได้เรียกรางวัลรางวัลก็สิบอกอ่านรายชื่อแล้วก็โทรศัพท์ให้เพิ่น เอาบัตรไปแสดงตัวอยู่หม้องขายตั๋วรับรางวัลได้เลยแต่ซ้ำนั้นก็พ่อแม่บ่ต้องขึ้นดอก แม่ถามให้กันรับ
นั่นจะออกไปแพงงั้นเติมด้วยนี่
สาธุ
ทีมพระเอกออกไปเบิดแมนครับออกไปแพร่บาท ได้ได้เติมได้เติม ได้เติมมาอีก
ไปเบิ่งพ่อโจร้อง
ไป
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 เอา
ร้อย
มันเจฟังเขาโอ้ยตีรถกลับไปกลับมาเขา
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
แล้วแม่อัน ไปต่อไปต่อแล้วก็
หมายถึงว่าปีหน้า
อุ้ยกะตีกะตาออกให้แน่
อุ๊ย พ่อเอ๊ย <chuckles>
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกวัน
ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้
โอ๊ย
สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็นเอ
แอบไปยันเขาแลนต่ำ
ขึ้นหอดพ่อเด ขึ้นหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเฮ็ดใด ละเด้อ
อิหยัง โอ๊ย จั่งซั้นล่ะคัน โอ๊ย <laughs>
ลูกชายผู้นี้เฮ็ดได้แล้วครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคนครับ ที่เดินตามฝันในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำเช่นผมคือกันครับ มอหอดเส้นชัยเราพอบ่มีพอ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จน
เดี๋ยวงอกระถือมาพ่อ
ฮอดจุดหมาย
อย่ามองอย่ามองอย่ามองเขาจะเรียนต่ำ
แอบน้องร้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่ เสียงเสียงเสียง สำบายดีครับพี่น้องอำเภอหนองฮีพี่น้องร้อยเอ็ดเฮาครับ บ่ได้พ้อกันโดนโชคดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกัน นะครับมื้อนี้